ครับเมนูกลั่นไก่ อันนี้ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็มีหอมแดง แล้วก็ซอส ซอสหอยนางรม ผงชูรสเกลือใส่ลงไป เกลือตำบักพริกใส่ไป ใส่น้ำมันพืชลงไปนำประมาณสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันครับผม เห็นบ่ เสร็จแล้วก็เติมน้ำ ล้างครกไปเลย นี่ ข้างเตาครับ เตาถ่านร้อนๆ โอ้ไฟแห้ง ไฟแห้งอีหลี รอให้มันสุกสำนั้นแหละครับผม โอเค เรียบร้อยครับ กลั่นไก่ ไก่คุกคิก เขาทาอยู่ครับ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี เรียบร้อยครับ กลั่นไก่ กลั่นไก่ อุ๊ไก่ไก่คลุกคลิกก็แล้วแต่เนาะ นี่ทีเด็ดเข้ากัน อีหลี สวยงามครับ